ท่ามกลางการแข่งขันบนเวทีโลก นานาประเทศต่างช่วงชิงความเป็นหนึ่งด้วยการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งที่มีประสิทธิภาพ แล้วประเทศไทย ที่ผ่านมาประเทศไทยมีการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งในระดับต่ำส่งผลให้โครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่เดิมไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้งาน และด้วยรูปแบบการขนส่งที่พึ่งพาถนนเป็นหลักทำให้เราต้องแบกรับต้นทุนโลจิสติกส์ที่สูงกว่าหลายๆประเทศ นี่จึงเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ลำดับความสามารถในการแข่งขันของไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง
สำหรับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย ในอดีตที่ผ่านมาจะเห็นว่าเราขาดการลงทุนโครงการใหญ่ๆ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสของประเทศไทย ที่ว่าเราต้องมาร่วมกันในการที่จะคิดและวางแผนในการแก้ปัญหาระยะยาว ที่สำคัญสิ่งที่จะได้มาก็คือว่าต้นทุนของการขนส่งก็จะลดลง เวลาที่ได้กลับคืนมาสู่ครอบครัว สิ่งที่เราจะได้มากกว่านั้นก็คือจุดที่เราเรียกว่าจุดเชื่อมโยงหรือจุดยุทธศาสตร์ในการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งเราพูดกันว่า connectivity สิ่งนี้ต่างหากคือโอกาสของคนไทยที่จะได้ตลาดใหม่ๆเกิดขึ้น
เพื่อช่วงชิงความได้เปรียบบนเวทีการแข่งขันด้านการค้าและเศรษฐกิจ รัฐบาลภายใต้การนำของพณท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจึงวางยุทธศาสตร์ในการยกระดับระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศ ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญสู่การเสริมสร้างความมั่นคงแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ และนำพาความอยู่ดีมีสุขให้กับพี่น้องไทยหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญนั่นคือการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง ด้วยข้อได้เปรียบของรถไฟความเร็วสูงที่รวดเร็วตรงเวลากว่าการขนส่งทางถนน มีความปลอดภัยสูงเข้าถึงที่หมายครอบคลุมกว่าเครื่องบินขนส่งผู้โดยสารได้มากโดยใช้เชื้อเพลิงน้อยและเกิดมลพิษต่ำจึงทำให้หลายๆประเทศให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงมาอย่างต่อเนื่องสำหรับประเทศไทย กระทรวงคมนาคมมีโครงการที่จะพัฒนารถไฟความเร็วสูง 4 สายทาง เชื่อมโยงสู่ทุกภูมิภาค กระจายความเจริญสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริง ในส่วนของทางรถไฟสายเหนือ มีโครงการที่จะพัฒนารถไฟความเร็วสูง สายกรุงเทพพิษณุโลกเชียงใหม่ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างศึกษาความเหมาะสมด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ สังคม การเงิน และการลงทุน ตลอดแนวเส้นทาง ควบคู่ไปกับงานออกแบบกรอบรายละเอียด พร้อมศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม ช่วงกรุงเทพพิษณุโลก ซึ่งมีแนวทางในการดำเนินงาน ดังนี้ แนวเส้นทางโครงการ เพื่อให้ได้แนวเส้นทางที่มีความเหมาะสมเกิดประโยชน์สูงสุดแต่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนน้อยที่สุด จึงได้มีการพิจารณาแนวเส้นทางเลือก 5 เส้นทางประกอบด้วย แนวทางเลือกที่ 1 ขนานไปตามแนวรถไฟเดิมผ่านจังหวัดปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ลำปางลำพูน มาสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ระยะทางประมาณ 677 กิโลเมตร แนวทางเลือกที่ 2 ขนานไปตามแนวรถไฟเดิมเหมือนกับแนวทางเลือกที่ 1 จนถึงพระนครศรีอยุธยาจะเบี่ยงไปใช้แนวเส้นทางใหม่ผ่านสิงห์บุรีชัยนาทมาบรรจบกับแนวเส้นทางรถไฟเดิมช่วงอำเภอพยุหคีรีถึงปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ แล้วใช้เส้นทางใหม่ผ่านพิจิตรจนถึงอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก เมื่อผ่านสถานีพิษณุโลกจะใช้แนวเส้นทางใหม่ผ่านสุโขทัยเข้าบรรจบกับแนวเส้นทางรถไฟเดิมที่จังหวัดลำปางผ่านลำพูนมาสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ระยะทางประมาณ 639 กิโลเมตร แนวทางเลือกที่ 3 ใช้แนวเส้นทางเหมือนทางเลือกที่ 2 จนถึงจังหวัดนครสวรรค์จะเปลี่ยนไปใช้แนวเส้นทางใหม่เข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรและกลับมาบรรจบกับแนวทางเลือกที่ 2 ที่จังหวัดสุโขทัย มุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ระยะทางประมาณ 610 กิโลเมตร แนวทางเลือกที่ 4 ขนานไปตามแนวรถไฟเดิมจนถึงถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออก จากนั้นจะเบี่ยงออกทางทิศตะวันตกผ่านจังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์สุโขทัยลำปางลำพูนเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ระยะทางประมาณ 597 กิโลเมตร แนวทางเลือกที่ 5 เป็นแนวเส้นทางที่ผสมผสานระหว่างแนวทางเลือกที่ 1 และแนวทางเลือกที่ 2 โดยช่วงบางซื่อถึงพิษณุโลกใช้แนวเส้นทางเหมือนทางเลือกที่ 1 และช่วงพิษณุโลกถึงเชียงใหม่ใช้แนวเส้นทางเหมือนทางเลือกที่ 2 ระยะทางประมาณ 669 กิโลเมตร ทั้งนี้ในการคัดเลือกแนวเส้นทางจะพิจารณาทั้งจากความเหมาะสมทางวิศวกรรมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมประกอบกับประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ สถานี พิจารณาที่ตั้งสถานีให้เข้าถึงง่ายเพื่อสะดวกในการเข้าใช้บริการ อาคารสถานีออกแบบโดยสอดแทรกเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น ภายในติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆตามหลัก Universal Design เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้บริการได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม รวมถึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาพื้นที่สถานีให้มีศูนย์สินค้าโอท็อปเพื่อสร้างงานสร้างรายได้สู่ท้องถิ่น ผลกระทบสิ่งแวดล้อม มีการศึกษาวิเคราะห์และเก็บข้อมูล เพื่อนำมากำหนดมาตรการป้องกัน และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมประเด็นสำคัญ อาทิ เสียงและแรงสั่นสะเทือน การเจาะการตอกเสาเข็ม การขุดผิวดิน หรือเจาะภายในรั้วพื้นที่ก่อสร้าง ให้ดำเนินการในช่วงเวลากลางวัน ติดตั้งกำแพงกั้นเสียง ในบริเวณที่ระดับเสียงมีผลต่อชุมชน ที่อยู่ใกล้แนวเส้นทางโครงการ รวมทั้งจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียน การระบายน้ำ ในกรณีแหล่งน้ำขนาดเล็ก กำหนดให้ก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำ ในกรณีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่จำเป็นต้องก่อสร้างเสาต่อหม้อในแหล่งน้ำ กำหนดให้ก่อสร้างพนังกั้นน้ำชั่วคราว เพื่อป้องกันการเกิดชะล้างดินและวัสดุก่อสร้างตกลงสู่ลำน้ำ บริเวณทางรถไฟที่เคยมีน้ำท่วมขัง จะทำการยกระดับสันรางให้พ้นระดับน้ำท่วม พร้อมทั้งขยายช่องสำหรับระบายน้ำเพื่อเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำในพื้นที่ ระบบนิเวศวิทยาทางบก กำหนดเขตการก่อสร้างให้ชัดเจน และให้ดำเนินการก่อสร้างเฉพาะในเขตก่อสร้างที่กำหนดไว้เท่านั้น ในกรณีที่มีการกั้นรั้วบริเวณอุทยานแห่งชาติ เขตห้ามล่า และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ จะพิจารณาจัดทำทางลอดบริเวณดังกล่าว เพื่อให้สัตว์ป่าสามารถข้ามไปมาระหว่างสองฝั่งได้ การแบ่งแยกชุมชน จัดให้มีทางเชื่อมหรือทางลอดในระยะที่เหมาะสม สอดคล้องกับการใช้งานและความต้องการของประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรแก่คนในชุมชน การคมนาคมขนส่ง ประชาสัมพันธ์และปิดประกาศล่วงหน้า กำหนดให้มีป้ายเตือน แผงกั้น กรวย แสงสว่าง ไฟกระพริบ ในแต่ละส่วนของพื้นที่ก่อสร้าง จัดให้ผู้ใช้รถใช้ถนน สามารถไปใช้ถนนในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อความสะดวกในการเดินทาง การชดเชยที่ดินและทรัพย์สิน ดำเนินการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน และชดเชยทรัพย์สิน ตลอดแนวเส้นทางโครงการ ตามขั้นตอนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นธรรม การมีส่วนร่วมของประชาชน สิ่งสำคัญในการดำเนินงานนั่นคือ การเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิด ดังนั้นจึงมีการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง และนำข้อเสนอแนะมาประกอบการศึกษาเพื่อให้การดำเนินงานเกิดประโยชน์และตรงตามความต้องการอย่างสูงสุด รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพพิษณุโลกเชียงใหม่ จะเป็นการยกระดับการเดินทางด้วยรถไฟสู่มาตรฐานใหม่ที่เหนือกว่า ด้วยความรวดเร็วตรงเวลาบนมาตรฐานความปลอดภัยสูง นำคุณสู่ทุกที่หมายไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยว ไปทำงาน หรือกลับไปพบครอบครัวและคนที่คุณรัก พร้อมด้วยการบริการอันแสนสะดวกสบาย ที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ ไม่เพียงเท่านั้น รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพพิษณุโลกเชียงใหม่ ยังเป็นสายทางแห่งการพัฒนานำพานักท่องเที่ยวสู่ท้องถิ่นสร้างแหล่งงานใหม่กระจายรายได้นำพาความเจริญสู่ภูมิภาค พร้อมขับเคลื่อนพิษณุโลกสู่การเป็นเมืองศูนย์กลางภาคเหนือตอนล่าง และเสริมศักยภาพของเชียงใหม่ในการเป็นเมืองศูนย์กลางการคมนาคมและท่องเที่ยวของภาคเหนือได้อย่างเต็มศักยภาพ นี่คือความมุ่งมั่นของกระทรวงคมนาคมที่จะผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูงให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างความมั่นคงเข้มแข็งให้กับชุมชนและท้องถิ่นภาคเหนือ ตลอดจนระบบเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถเป็นจริงได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวไทยทุกคน